สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็สำหรับในช่วงเดือนมีนาคมตอนนี้เนี่ย คุณลูกค้าเนี่ยจะมีการติดต่อสอบถามรายละเอียดตรงนี้มาเยอะมาก นั่นคือในเรื่องของตัวรถตู้โดยสารนะฮะซึ่งสำหรับตอนนี้ที่ร้านเราก็จะมีรองรับให้กับคุณลูกค้าเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวการจัดไฟแนนซ์หลายคนไม่เข้าใจรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้อาจจะอธิบายให้ฟังโดยแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรศัพท์มาสายตรงได้เลย แต่เดี๋ยวเรามาดูรถตู้ในคลิปนี้กันก่อนว่าสวยไหมและเราควรจะเลือกคันนี้กลับบ้านไปเป็นเจ้าของหรือเปล่านะฮะขอให้พบกับเจ้าคันนี้ครับ 3.0 Commuter D4D ปี 17 ไมล์100,000นะฮะรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีนะครับ ออกรถ0 บาททำได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวค่าจัดโอนเนี่ยรถ 12 ที่นั่งอัพขึ้นไปค่าจัดโอนมันอยู่ประมาณ 20,000 ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าเครดิตดี เราฟรีจัดโอนให้อยู่แล้ว หรือถ้าเกิดคนที่ไม่มีเครดิตก็จะออกรถอยู่ประมาณสัก 29,000นะฮะ 29,000 19,000 หรือว่าอาจจะ น้อยกว่านี้นะครับวันนี้เราก็ต้องมาดูในเรื่องตัวยอดจัดไฟแนนซ์กันอีกทีหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วไงเราก็ต้องฟรีจัดโอนให้อยู่ดีอีก 20,000 บาทนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่างคนที่เครดิตดีมันฟรีดาวน์ได้เลย รถพวกนี้ถ้าเกิดเราพูดแบบตามตรงมันไม่น่าเชื่อนะครับ แต่มันทำได้จริง 17 เนี่ย 18 19 20 21 22 23 อายุตัวรถ6ปีนะฮะใช้งานไปประมาณแสนโล ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือรถตู้คอมพิวเตอร์ที่ร้านของเรานั้น สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ทั้งหมดนะครับ ว่ารถเป็นยังไงประวัติตัวรถนู่นนั่นนี่เป็นยังไงอะไรประมาณนี้สามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูใต้ฝากระโปรงหน้ากันบ้าง อันนี้ถือว่าสำคัญ เพราะว่าตรงนี้เราจะดูเนี่ยว่ารถมันโดนชนหน้ามาไหมนะฮะมันจะมีเป็นตัวคานอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยมันจะแบบบัง มันจะบังอยู่ตรงนี้นิดนึงแต่ไงเราก็มองเห็นอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราลองคิดตามหลักการคำนวณเนี่ยพอเวลาที่รถมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังไงมันก็ต้องโดนข้างนี้ หรือจะเป็นข้างนี้ หรือจะเป็นตรงกลางแบบนี้นะครับ ยังไงสามารถดูได้แบบนี้ตลอดนะฮะในเรื่องตัวการคำนวณนะครับ ส่วนสำหรับแผงหลังเนี่ยแผงหลังเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นชิ้นเดียว โดนชนหน้ามันยังไงก็ต้องเป็นชิ้นเดียวแบบนี้อยู่ดีนะฮะมันจะมีรอยบุบมันจะมีรอยยุบมันจะมีรอยสีโป๊อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายไปหมด แต่ตรงนี้ไม่มีนะฮะแห้งๆเลย สีแห้งบางเดิมโรงงานเลยนะครับน็อตเดิม รอยปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรงนะฮะน้ำยาหม้อน้ำหม้อลมเบรกทุกอย่างก็คือใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะฮะอินเตอร์อะไรอย่างพวกนี้นะครับกล้าพูดได้เลย ในเดือนก่อนหน้านี้ในปีก่อนหน้านี้หรือว่าในหลายๆเดือนก่อนหน้านี้เราขายคอมพิวเตอร์ไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่คันเดียวส่วนสำหรับการรับประกันหลังการขายตรงนี้ของเรามีให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สำหรับด้านข้างนะครับ ฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนี้เราต้องดูให้ละเอียดนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าในเรื่องตัวสีรถเนี่ยคือมันเป็นตัวรถยาวแล้วก็จะเป็นตัวหลังคาสูงแบบนี้เพราะฉะนั้นสีถือว่าสำคัญนะฮะสีในช่วงแรกช่วง2ช่วง3ช่วง4ตรงนี้ต้องสวยเสมอกันทั้งหมดมันต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะฮะและเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนส่งมอบเราก็จะมีการขัดสีกับผู้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะฮะรวมถึงตัวหลังคาด้วยเรามีบันไดเดี๋ยวเราตรงนี้เราสามารถขัดให้กับผู้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับคราวนี้ให้ดูตัวด้านในตรงนี้กันบ้าง สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวเบาะผ้านะฮะเดี๋ยวเราเกะคอนโซลกลางด้านหลังลงก่อน มันจะเป็นตัวตะขอล็อกนะฮะเราสามารถเอาเข้าเอาออกได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ เพราะว่าอย่างบางคันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวตีนไก่บ้างบางคันก็อาจจะเป็นตัวตะขอล็อกแบบนี้ อันนี้คือเขาทำมาแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะถามว่ายุ่งยากไหมก็ไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเกลียวล็อกไว้เฉยๆมันไม่ใช่เป็นตัวเชื่อมติดกับตัวรถแต่ถามว่าไอ้ส่วนสำหรับตรงนี้เชื่อมติดกับตัวคานกลางตรงนี้มีไม่มีนะ ก็คือจะเป็นพวกแบบอย่างน็อตยึดเข้ากับตัวคานกลางไปเลยมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ส่วนใหญ่จะเจอกันได้แบบน้อยเราก็เอาวางพักไว้ตรงนี้ แล้วก็พับเบาะด้านบนนะฮะ ดึงตัวล็อกนะครับเปิดตัวเบาะนี่ก็จะเป็นใน ทรงประมาณนี้เลยนี่ เครื่องสวยกริบนะฮะเดิมๆแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่นะครับแผ่นเพจอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมด สวยกริบเลยคันนี้ก็เดี๋ยวสำหรับตรงนี้นะครับเราก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะพวกแบบอย่างก้านลงก้าน rack อะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันจะเห็นได้หมดเลยลูกหมากก้าน rack นะฮะสายพงสายพานมู่เล่อะไรพวกนี้คือมันจะเห็นได้หมดเลยดีเซลและมัน service ได้ง่ายนะครับสำหรับตัวแบบนี้ส่วนเกียร์เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาด้านหน้าก็แอร์แบ็กนะครับ สมุดคู่มืออันนี้ก็มีมาให้แต่ตัว book service ไม่มีสมุดคู่มือกับตัว book service มันคนละอย่างกันเพราะนั้นตรงนี้สมุดคู่มือมันมีแต่ตัว book service มันไม่มีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่สามารถตรวจสอบประวัติเลขของตัวรถได้อันนี้เราก็กลับคืนมาแบบเดิมแบบนี้ ตรงนี้เราก็ใส่ไว้แบบเดิมแบบนี้แค่นี้เองครับส่วนตัวเนี้มันจะเป็นตัวเบาะผ้านะฮะ 4 แถวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวนี้ 15 ที่นั่งนะฮะถ้าเกิดนับหมดเลยนะครับตอนหน้านี่ 3 15 เป็น 16 ที่นั่ง 313 326 339 3 4 12 12 13 14 15 16 16 ที่นั่งตัวนี้นะฮะแต่มันจะเป็นตัวเบาะผ้าที่เราสามารถเดินเข้าขั้นกลางแบบตรงนี้ได้ และตัวตอนหลังเนี่ยนะฮะมันจะเป็นพับเก็บได้ก็คือจะเป็นตัวเบาะตอนที่ 4 สามารถพับเก็บได้นะครับแบบแยก2หัวพนักพิงศีรษะด้วยกันตัวนี้สวยเลยฮะ ดีเลยครับแล้วก็สภาพใหม่ด้วยเบาะผ้าหายากกว่าตัวเบาะหนังนะครับเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่การใช้งานตัวเบาะผ้าเนี่ยมันอาจจะมีการใช้งานที่เยอะกว่าตัวเบาะหนังมากเพราะว่าอย่างเบาะหนังเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นรถที่ใช้งานในจำเพาะกึ่งของส่วนขององค์กรก็มีหรือว่าเป็นตัวรถเช่าอะไรอย่างพวกนี้ก็มีแต่ถ้าเกิดอย่างเบาะผ้าที่มันมาเป็นแบบนี้เนี่ย และต้องการสภาพที่เป็นอย่างเหมือนออกห้างป้ายแดงแบบนี้เนี่ย โอ้โหเจอกันได้น้อยฮะ รถหอมสะอาดไม่เหม็นอับไม่เหม็นขี้หนูแอร์เย็นเพลงเพราะไฟเพดานอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็ตัวเพดานด้านบนก็จะเป็นของเดิมนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าพื้นที่มันชิดไปนิดนึงเหมาะสำหรับการใช้งานรับส่งเด็กนักเรียนหรือว่าจะเป็นพนักงานที่เอาไปลงตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆหรือว่าอย่างเป็นบางที่สมมุติว่าอย่างบริษัทนี้บริษัทหนึ่งทำที่พักให้พนักงานอยู่ในเขตนี้แต่โรงงานตั้งอยู่ในเขตหนึ่งเขาก็จะมีรถไปรับนะฮะพวกแบบอย่าง QC QA GM นะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบยังไงอะ supervisor นะครับอะไรประมาณนี้ก็ใช้แบบนี้ได้อยู่แล้ว แถวบางปูเนี่ยใช้กันเยอะถ้าเกิดตัวเนี้ยนะครับใช้งานในมุมเชิงอุตสาหกรรมนะส่วนสำหรับคันนี้มันจะเป็นตัว ล้อกระทะแปะธรรมดาแล้วก็ยางจะเป็นปี 2022 อันนี้ดอกเหลือเต็มๆใช้งานกันยาวๆนะฮะ สำหรับตัวรถคันนี้ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากครับเบาะผ้าเราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ส่วนสำหรับในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราคลิกนะฮะว่าเฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันเหมาะการใช้งานของเราโดยพอดิบพอดีเฮ้ยเรากำลังจะไปวิ่งแบบนี้เฮ้ยกำลังจะไปเอาไปทำแบบนี้เฮ้ยรถพวกนี้สามารถสร้างอาชีพให้กับเราได้สร้างรายได้เสริมให้กับเราได้โอ้โหตรงนี้แจ๋วเลยฮะ อันแนะนำเลยว่าตรงนี้แจ๋วเลยพี่ๆครับการซื้อรถตู้เนี่ยใครก็ซื้อได้การขายรถตู้เนี่ยใครก็ขายได้แต่รถตู้ที่ดีเราสามารถดูแบบนี้ได้หรือเปล่าเป็นส่วนน้อย อีกอย่างหนึ่งคือเรามีการรับประกันหลังการขายให้ ตัวนี้นะฮะปี 17 ไมล์100,000ราคา 799,000 ขายแค่นี้พอไม่เอาอะไรเยอะ 799,000 ปี 17 ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาจากไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการส่งมอบฝากเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่ร้านเรามีบริการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่เพราะฉะนั้นตรงนี้ฟรีจัดโอน 10,000 ฟรีภาษีพรบ ขับฟรีอีก3 เดือน จอง300แค่นี้ครับจบเลยโคตรคุ้มเลยสำหรับตัวรถ1คันและพร้อมใช้นะฮะแต่พี่ๆบางท่านอาจจะมองว่า ราคามันอาจจะสูงไปนิดนึงสำหรับตัวรถปีใหม่ๆมันจะอยู่ในเรทประมาณนี้หมดนะครับเรามองว่าในเรื่องของตัวเลขเนี่ยสำคัญอันนี้ถูกต้องแต่เราต้องมองในมุมของตัวรถด้วยว่าเราได้รถแบบไหนเราได้รถปีอะไรเราได้รถสภาพไหนและมีการรับประกันหลังการขายหรือเปล่าขอให้มองแบบนี้ด้วยเพราะนั้นตัวนี้ซื้อ1ครั้งอยู่กับเราไปยันแก่สบาย ซื้อ1ครั้ง service ตามระยะในการใช้งานปกติเหมือนเดิมทุกประการซื้อ1ครั้ง ไม่ต้องห่วงว่าต้องซ่อม ไม่ต้องห่วงว่าจะขายไม่ได้ ใช้งานไป 4-5 ปีพอเบื่อแล้วเอามาขายคืนเราก็ได้ครับเรารับซื้อคืนแต่ถ้าเกิดมันจำเป็นในช่วงนี้ที่ในบางจังหวัดในบางเขตเขายกเลิกการใส่แมสแล้วเป็นที่เรียบร้อยเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเด็กนักเรียนมีการเปิดโรงเรียนมีการไปสอบโอเน็ตเอ็นเน็ต อย่างพวกนี้จำเป็นพี่ๆมองตรงนี้ไว้เลยครับครั้งเดียวจบแน่นอนเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยอีกอย่างหนึ่ง เราสามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ มีแค่ธนาคารหนึ่ง นั่นคือธนาชาติ แต่ถ้าเกิดยังเป็นที่อื่นไม่สามารถทำได้การจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองสำหรับตัวรถที่ผ่อนนั้น และ ยังผ่อนไม่หมด เขาจะเรียกว่าการมัดจำตัวเล่มนะครับเพราะนั้นตรงนี้มันจะเป็นตัวป้ายฟ้า standard ถูกต้องตามกฎหมายมาจากของเดิมแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนจากตัวป้ายฟ้าแบบนี้มาเป็นตัวป้ายเหลืองเรามีธนาคารรองรับซึ่งบางที่ไม่มีแต่ของเรามีเพราะว่าตรงนี้ยอดจัดไฟแนนซ์เราได้เยอะและทำได้จริงขอให้คุณลูกค้าที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยไม่ใช่ว่ามีแค่คันนี้คันเดียวมีให้เลือกอีกเยอะแต่อยากได้แบบไหนขอให้บอกเบาะผ้าเบาะหนังมีให้เลือกครบทั้งหมดเพราะนั้นยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะราคาดีราคาประหยัดน่าซื้อน่าจับจองและมีขับฟรีอีก3 เดือนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ